กดไลค์สด สวัสดีครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามศรีนครินทร์64นะครับกับตะกร้อเหลี่ยมยอดฮิตนะครับเหลี่ยมแรกข้ามหัวแปรนะครับ ฝั่งหันหลังมาเป็นเจ้าหนุ่ยนะครับ กับเจ้าฮอตนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นชาตรีเจ้าโด่งแล้วก็เจ้าลุงพัฒนาการ32ในเหลี่ยม เจ้าหนุ่ยนะครับแรกข้ามกับเจ้าลุงนะครับลุงพัฒนาการ32โดยที่เจ้าลุงนี้ยืนรอทำอย่างเดียวนะครับ เอาฮอตเปิดเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าหนุ่ยปักเขาให้เรียบร้อย2-3เสือไปเอาดวงเปิด เอาดวงยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าลุงเจ้าลุงมองมาเอาฮอตโอ้ยเกี่ยว ทักทายเจ้าแปะยิ้มด้วยนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการไลฟ์สดนะครับ4-2นะครับ เอาเปิดยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าหนุ่ยเอามงยอดเจ้าชาตรีเปิดหลังเท้าโด่งยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าลุงมงมาเจ้าหนุ่ยเกี่ยวได้เอาแล้วครับยกขึ้นไปเจ้าหนุ่ยว่าไงมงเข้าไปชาตรีเรียบร้อยแล้วครับมงอัดตัวชาตรี ยืนไล่เสือดูห่างหันบกด
อ๋อคือวางซั่น
กำลังกด
เว้าอยู่ผู้เดียวตัวซั่นน่ะ
กดแล้ว เอาเปิด ยกขึ้นมาเจ้าหน่วยว่าไงปักเขาให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย เอาครับฮอตยกขึ้นมาหนุ่ยปักเขาให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้โห
เฮ้ยมาเสิร์ฟดิ มาเสิร์ฟ1,000เนี่ย
เฮ้ย 3-2 ลอง 3-2
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟดิ 1,000 1,000มาเสิร์ฟ1,000
คือเดือดเชียว
เอาหมวกมาโอ้ยก้มหลบทำไมล่ะครับ
จานเจ๊ตอนไหนนี่ถ้าเบิ้งอยู่นี่ เตะมันง่ายมื้อนี่ขายของมันแล้วทีนี้ดิ ถ้าเบิ้งจะโดดเลย
เอาอะไรมานี่พี่เหยียบเอาอะไร
ที่ขายแซนด์วิชมันเหมือนแล้ว
โอ้ยเห็นถือแต่ตะกร้าเว้ย
มันเหมือนแล้วแซนด์วิชมันขาย
ฝากใจทั้ง14ท่านนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทั้ง16ท่านนะครับ
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายกขึ้นไป เอามองเข้าไปเรียบร้อย
การไม่ค่อยดี
หนึ่ง สอง เอามองไป
มาเสิร์ฟไปมาเสิร์ฟ
เฮ้ย3-2 3-2เลือกต่อเลยไม่เลือกลอง
5-5แต้มเท่าเอาเสือไปเอาทัดเน็ตโด่งเปิดเอาโด่งยกขึ้นมา มองมาเปิดหัว เอายกดันเข้าไปเอาไม่ข้ามข้ามไม่ข้ามโอ้โหไม่ข้ามนะครับ5-5แต้มเท่านะครับ
เฮ้ย สุดยอด 5-4 แล้ว 5-4
เมิร์เสิร์ฟเมิร์เสิร์ฟเมิร์เสิร์ฟ
แบ่งไป200แล้วอาจารย์ เอาแบ่งกัน200ก็ได้ แบ่ง ง่ายไม่ยาก ต่อแม่งแต่ไม่รู้เห็นสองมันกล้าต่อก็ต้องต่อเงิน
5-5แต้มเท่านะครับ เอาชาตีเปิด เอาโด่งยกขึ้นมา เอามัวมาฮอตโอ้ย5-5แต้มเท่านะครับ เอายกขึ้นไปเอา เอาฮอตยังเปิดได้อยู่เอายกขึ้นไปยกห่างเจ้าหนุ่ยเอามองไปก่อนเอาชาตรีเปิดหัวเอาโด่งยกขึ้นมาล้น1 2ปักเขาให้เรียบร้อย
ไม่
ทักทายป๋าสงัดนามมนตรีนะครับทักทายพี่เชียนอินทวันด้วยนะครับเราอยู่กันที่สนามศรีนครินทร์64นะครับ ฝั่งนู้นเป็นตัวทำเป็นเจ้าลุงพัฒนาการ32นะครับฝั่งนี้เป็นเจ้าหนุ่ยนะครับ อ้าวทัดเนตลงโอ้เรียบร้อยลูกเสิร์ฟ โอ้โหนะครับ พ่อขาขายตะกร้อติดตะกร้อเป็นนิดหน่อยนะครับ
ยืนจ้องกันรถ
6-5เอาเปิด เอาโด่งยกขึ้นมา เอามัวมาเปิดโอ้ยเปิดตะกร้อเข้าป่าเขาโดงแล้วครับพ่อค้าขายรองเท้าตะกร้อด้วย ทักทายทะเลใจสารคามนะครับทนายพี่บานชนะ4คุณน้ำเที่ยงนะครับทักทายพี่เอนะครับอภิโชติอาสากิจเอาเปิดฮอตยกขึ้นไป ปักเรียบร้อย6-5โอ้ยไม่ข้ามนะครับ ป้าไปใส่ ฮะป้าไปใส่
โอ้จุกแล้วจุกแล้วเตะลายเส้นแล้ว
เอายกขึ้นไปอยู่ที่เอ้ยมงโอ้ยหล่นนะครับเจ้าโดงยกขึ้นมา เอาเจ้าลุงแก้มาก่อนเอาฮอตเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่เจ้าหนุ่ยมงเข้าไปเรียบร้อย
ไอ้มาสุบังเลยตะกร้อเกมหัวเขา ยกง่ายอย่างเดียว
6-5เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาเอายกต่ำมงมาก่อนโอ้ยมงออกนะครับยกต่ำนะครับ
แล้วก็ยกหัวเกมยกพี่ได้พี่ว่าสุบัง
แดง เหลืองแดงเนี่ยตอนนี้จะบอกเดี๋ยวบอกไปเดือนนึงละ
มึงกูถึงบอกว่ามึงจ้องให้ดีมึงไปโยกอะมึงยืนอยู่นี่เลย ถ้ามันตีฝังกันให้มันไปเลยถ้าเขาถาซื้อลูกเงาอย่างเดียว เออพอเป็นหยัง แม่นบอกลูกรถได้ละแม่น
7-5โอ้ยนะครับลูกหยอดหมดแรงนะครับ
มันปฏิคนละอย่างเลยกับ
5-7เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป เอาชาตีเขียวเจ้าโด่งยกขึ้นมาเอามองมาเอาฮอตเปิดหัวเอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าหนุ่ยเจ้าหนุ่ยมองใส่
เสียได้เกี่ยวเนี่ยแต่ก็เราคมกว่า เฮ้ยครับมาเมื่อกี้ผมจะลองเลยผมไม่ได้เฉยหลุดไปเลยผมจะลองเอาจริงเนี่ยผมดูแล้วก็เตะได้ ผมจะลองแล้วเมื่อกี้พอทางนี้เสิร์ฟหลุดไปเขาเสมอนี่เลยไง
ทีแรก
5-2
50ใช่ไหม
7-5
ปล่อยมา35ทีนี้ผมจะเล่น ทีนี้มันไปยังไงไม่รู้ เฉยเลย
เมื่อกี้พอแต้มต่างกันหน่อยเขาต่อ3-1ผมจะลองไงพอบอกผมก็ลอง3-2พอทางนี้เสิร์ฟยาวเลยไม่ได้เล่นเลย
5-7
8-5เฉยเลยงงเลย
เอายกขึ้นไป เอาเกี่ยวได้จะโด่งยกขึ้นมาเอาล้นหนึ่ง แล้วไอ้หนุ่ยเข้ามาทำไม โอ้6-7นะครับ7-6เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าลุงมองมาเจ้าฮอตเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปอยู่ที่หน่วยมองเข้าไปข้างหลังเอาเปิดโด่งยกเอาล้นมาล้นมา โอ้โห ทักทายเจ้าแพรนะครับทีเด็ดเนียมหนองตูน6-7เอาเปิด เอายกขึ้นไป เอามงยอดหนึ่ง สอง เอามงมาหยอดเหมือนกันหนึ่งสองเจ้าหนุ่ยปักเขาให้ใส่เน็ตโอ้ย แต้มเท่าแล้วครับ7-7 เอาเปิด เอายกขึ้นไปเอามงเข้าไปเรียบร้อย ทักทายเจ้าปิ๊กนะครับเจ้าปิ๊กวันนี้ไปทอดแหที่ไหนเอ่ยโอ้ได้ปลาเยอะแยะเลยเจ้าปิ๊ก เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป เอามองมาเปิดเอาวิ่ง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 โอ้ เจ้าหนุ่ยเปิดแปรล้นไปนะครับ ทักทายนายคลองมะเดื่อด้วยนะครับสวัสดีครับทักทายพี่เดี่ยวนะครับ ทักทายแฮมน้อย ร้อยลีลานะครับแฮมน้อยร้อยลีลาเอ้ามงมาเรียบร้อยนะครับแฮมน้อยร้อยลีลานะครับ เอ๊ะแฮมน้อยร้อยจุดนะครับไม่ใช่ร้อยลีลา7-8เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปเจ้าหน่วยวิ่งมงเข้าไปเอาชาตีเกียว โอ้โหนะครับล้นต้องล้นแปรลูกสองเท่านั้นนะครับชาตีเปิดแปรข้ามมาไม่ได้นะครับต้องเป็นลูกที่สอง เอาทักทายนะครับพี่ตัวเล็กราชวิถีนะครับ เอ้ย ลูกออกนะครับ7-8เอาเปิดหัวเอาฮอตยกขึ้นมาเจ้าหนุ่ยมงเข้าไปเรียบร้อย
เดี๋ยวเด้อ โอ้ขอจังเลยนี่เตรียมต่อไปว่าได้เด้ต้องอีกเตรียมนึงมันเป็นมวยหน่อยเป็นมวยหน่อยเจ้าก็ข่อยแล้วก็อีกคู่นึงอ่ะ
เลยกันบอกเลยคู่นั้น
ให้ข่อยหายใจก่อน
เอาเสือไปเอาเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าลุงมองมาเจ้าฮอตโว้ยบงสัตว์ใส่ตัวเจ้าฮอตนะครับ ทักทายอนันต์ยุงทองนะครับจากจันทบุรีนะครับทักทายเจ้าลุงพนานะครับพ่อค้าขายแก๊สเตะตะกร้อเป็นนิดหน่อยนะครับ หายหน้าหายตาจากการ เตะตะกร้อไป 2-3 เดือนนะครับเจ้าลุงเอาเปิด หนึ่ง เอาฮอตยกขึ้นไปเอาล้นเอาล้นเอาแล้วโดนทำโทษไหมเจ้าลุงมงมาเรียบร้อยโอ้โหเจ้าลุงฟาวนะครับ
เออก็จะใช่แล้วหนุ่ยถูกต้องมันก็ต้องอย่างนั้น
ฮัลโหล
เดี๋ยว
ถือไหนดิ
ไปเลย เกี่ยวเอาเขา สวยนั่นแหละ
นี่มันหนาเดียวกัน
ไม่เอาไม่ออกนะไม่ออกนะ เฮ้ยคนเดียวมาแล้ว คุยคนเดียว หนุ่ยคนเดียวมาแล้วบอกนี่หนุ่ยบอกนี่หนุ่ยคนเดียวมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 7-4 ลอง 7-4 ลอง 3-2 ต่อ 3-2 3-2 ต่อ 7-4 ลอง 3-2 ต่อ 400 7-4 ลอง 800 นี่ 3-2 ต่อ 7-4 ลอง 800 ไม่เป็นไร 5-3 ลอง 600เนี่ย 3-2 ต่อ
เฮ้ยเรียบร้อย
สบาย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  มา5-4 ต่อ 3-2 ลอง 3-2 ลอง 5-4 ต่อ 400 บาท 3-2 ลอง
ไก่ผมมงยากแค่แก่เลยธรรมดาไหม
เสิร์ฟพันเดียวเสิร์ฟพันเดียว เสิร์ฟพันเดียว จะเสียบเสียบแล้ว 5-4 ลอง
ตกเกี้ยลูกเขาก็ย่านอ่ะเด้อ
ต่อ 3-2มาจะลอง 5-4
เฮ้ยหลอกง่ายนี่ดูเด็กมันเอวพัด
เกี่ยวตัวลงยิงได้มา
สวยนะลูกเสือพี่เราพัด พัดลงเลยก็ยังบอก ทำไมพัดทำไมได้แล้วเออเดี๋ยวนะดูงั้นนะยืนงั้นเลยนะ
ติดทุกลูกเชื่อดิมงมาน่ะ
ฝั่งแล้วเฮ้ยยกเองแล้วยกเองแล้วรถ
3 2 2 400 3 2 400 3 2 2 400 3 2 2 400
ได้ลูกนึงราคาไหล ลองสองลองสามได้ลูกนึงก็ลองสอง ดังแล้วก็มาขึ้นอยู่แล้ว นี่มันราคามันยังข้ามไปข้ามมามันลองออกไม่ได้ ถ้านั้นมึงได้แต้มมึงลูกเดียวเกมกูลองสาม
3 2 2 400 บาท
เทีย
เพียงแค่เราสองรองแล้วแค่ที่สองเลยเนี่ย
อะไรของเขาที่ไหน
นะครับเข้าสู่เกมการแข่งขันต่อนะครับ เอา ทักทายพรชัยพึ่งป่านะครับเจ้าเก่งนะครับทักทายเสือใบนะครับเจ้าเอกท่าขนยางนะครับ เกมเกี่ยวเป็นศูนย์นะครับทักทายเกือกเกียกสังกวันทักทายป๋าหารนะครับพ่อน้องดีดีบ้านมะขามนะครับ ป๋าหารนะครับ ทักทายเจ้าเอ็มเจ้า
เฮ้ย นี่แหละนุ้ย ไม่เก่งแล้วแบ่งข้างในไปหมดแล้วแบ่งข้างในไปหมดแล้ว ข้างในอะไรหมดแล้ว ได้เล่นแค่200ที่จับน่ะค่าจับ
แต้มอะไรวะ
10 เท่า
เอาตอนนี้แต้มเท่ากันนะครับ10-10นะครับ
อีกเน็ตอีกแล้วเฮ้ย
เอาเปิด เอายกขึ้นมา
หน้าเดียวได้ปากกา
เจ้าหานดินแดงบอกให้เจ้าฮอตสืบสอบสืบหยอดนะครับ 10-10
ออกเยอะ โอ้ย เยอะปิดจนออก
10-10 แต้มเท่า เอาเปิด เอายกขึ้นมา มงมาเปิดโอ้ยเปิดไม่ถูกลูกนะครับ
ตัวยกกันเลยไอ้พวก ไอ้พวกไอ้พวก
10-10 แต้มเท่า เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไป มงเข้าไปเรียบร้อย ทางสายเจ้าต้อยนะครับช่างอะไรยนต์นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะสอนเจ้าฮอปเสิร์ฟ ครับแอดมินบอกให้เจ้าฮอตเสิร์ฟให้มันข้ามเน็ตไปก่อน 10-10 แต้มเท่า เอาเปิด เอาโด่งยกขึ้นมา เอาโอ้ยเกี่ยว แต้มเท่ากันนะครับ 10-10 ทักทายคุณพิเชษสังขจารย์ด้วยนะครับสวัสดีครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายกขึ้นไปหน่วยปักเข้าให้เอาโด่งเกี่ยวได้ยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าลุงเอามงมาเจ้าหน่วยโอ้ย เอาครับแต้มเดียวนะครับเกมไม่เกม ทักทายคุณณัฐวุฒิด้วยนะครับทักทาย FC จากเมียนมาด้วยนะครับ 11-10 เกมไม่เกม เอาเปิด เอายกขึ้นไป เอามงเข้าไปเอาโดนเกี่ยวอีกเอายก จบเกมนะครับฝั่งเจ้าลุงนะครับเจ้าชาตรีเจ้าโด่งเอาชนะหนุ่ยกับฮอตไปด้วยสกอร์ 12-10 นะครับ ทักทายคุณสุวิทยาด้วยนะครับ จบไปแล้วนะครับคู่แรกข้ามหัวนะครับฝั่ง3คนเอาชนะ2ไปนะครับด้วยสกอร์ 12-10 นะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ